คณะจุฬาสวนกลับสุเทพ หลังไม่ขอโทษ 7 ปีร่วมชุมนุมกปปส.สู่รัฐประหาร จากกรณีเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 64 องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีมติให้ออกแถลงการขอโทษ กรณีที่เคยเข้าร่วมการชุมนุมของกลุ่มคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือกปปส.ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2556 ถึงการรัฐประหารในวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 โดยหลังจากประกาศดังกล่าว พบว่ามีแถลงการขอโทษในลักษณะนี้ตามมาเป็นระยะ อาทิจากสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร ออกแถลงการขออภัยสังคม กรณีที่มหาวิทยาลัยศิลปากรสนับสนุนกปปส.จนเกิดรัฐประหารล้มล้างรัฐธรรมนูญ ต่อมานายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตแกนนำกปปส.เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ได้แชร์โพสต์ข้อความของนายนันทิวัฒน์สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ อดีตนักศึกษาในคณะรัฐศาสตร์รุ่นที่ 22 นิสิตเก่าจุฬารุ่นปี 2512 ที่ระบุว่า ไม่ขอโทษ เราเป็นคนหนึ่งที่ออกมาร่วมในการชุมนุมขับไล่รัฐบาลปูด้วยความเต็มใจ ไม่มีใครบังคับ และไม่ได้รับเงินค่าจ้างจากใคร เพื่อให้ใครเป็นนายก เราทำทุกอย่างอย่างเปิดเผย ไม่มีลับลมคมใน ไม่มีการทำ I.O. ไม่มีแผนซับซ้อนหลอกลวง แม้แต่แกนนำกปปส.เองที่เป็นสส.ก็ลาออกจากความเป็นสส.และสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไม่แอบหลบๆซ่อนๆอยู่หลังม็อบรัฐบาลที่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ รัฐบาลที่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย นิรโทษกรรมทุกความผิดย้อนหลัง เป็นกฎหมายลักหลับที่รับไม่ได้ เราชาวจุฬาที่ออกมาร่วมชุมนุม ไม่ได้ใช้ชื่อมหาวิทยาลัย ไม่มีองค์การบริหารหรือสโมสรนิสิตจุฬามาร่วมกับเรา แต่เราคือนิสิตเก่าจุฬาที่รักชาติ เราไม่ได้ทำอะไรผิดที่จะต้องขอโทษ และไม่ต้องให้ใครมาขอโทษ มาสำนึกผิดอะไรแทนเรา ไม่มีใครมีสิทธิ์มาขอโทษแทนเรา เราไม่ใช่กบเลือกนาย หากเราจะเป็นไดโนเสาร์ เราก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ ไม่ใช่พวกกินหญ้า ล่าสุดคณะจุฬาโพสต์ข้อความตอบโต้นายสุเทพและอดีตนิสิตจุฬาใจความว่า ถ้าคุณพี่เป็นไดโนเสาร์คงไม่ใช่ไดโนเสาร์กินเนื้อกินหญ้าหรอกค่ะ คุณพี่คงเป็นไดโนเสาร์กินขี้ ขี้ขึ้นสมองจนไม่รู้เลยว่า ตัวเองทำอะไรกับประเทศชาติไว้บ้าง 7 ปีแห่งความเสียหาย ปฏิเสธให้ตายยังไง ว่าจุฬาไม่เกี่ยวก็ไม่มีวันปฏิเสธได้ เลิกโกหกว่าออกมาคัดค้านพรบนิรโทษกรรม เพราะในวันที่ประยุทธ์ รัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญและเขียนกฎหมายนิรโทษกรรมความเป็นกบฏของตัวเอง พวกคุณเฉลิมฉลองอยู่ และมันสร้างความเสียหายมาจนถึงทุกวันนี้ วันอยู่บำรุง โพสต์โดนใจโซเชียล แก้ไขระบบราชการได้หรือยัง 24 พฤษภาคม 64 นายวันอยู่บำรุง สส.กรุงเทพมหานคร เขตบางบอนหนองแขมพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความและภาพโปสเตอร์ ลงบน Facebook เป็นภาพของตนเอง พร้อมกับระบุข้อความบนภาพว่า ไวรัสเข้ามาไม่ต้องผ่านระบบราชการ วัคซีนเข้ามาต้องผ่านระบบราชการที่ล่าช้า จะแก้ไขระบบราชการได้หรือยัง โดยระบุแคปชั่นเดียวกันกับภาพ ซึ่งเป็นการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการวัคซีนของรัฐบาล ที่นำเข้ามาเพื่อฉีดป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับประชาชน เนื่องจากจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในทุกวัน และยังคงชะลอการเสียชีวิตไม่ได้ ประชาชนที่ต้องเข้ารับการฉีดวัคซีน ได้ทำการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม ซึ่งบางคนก็ยังไม่สามารถลงทะเบียนได้ เนื่องจากแอปพลิเคชันติดปัญหาการใช้งาน และหลังจากกรณีที่มีข่าวระบุว่า โรงพยาบาลหลายแห่งประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาสำหรับผู้ที่มีกำหนดเข้ารับวัคซีนเข็มที่ 2 และจะปรับเป็นการฉีดวัคซีนซิโนแวคแทนสำหรับผู้ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรก โดยโรงพยาบาลบางแห่งแจ้งว่ายังไม่ได้รับวัคซีน ด้านนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีวัคซีนโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาที่ทางการไทยได้ยื่นคำขอพิเศษ ตามกำหนดจะเข้ามาในเดือนพฤษภาคม 64 จำนวน 1.7 ล้านโดส แต่ขณะนี้ยังไม่ได้ส่งมอบมาให้ โดยบริษัทขอส่งเป็นงวดปกติ เนื่องจากมีข้อติดขัด แต่ไม่ได้แจ้งให้ทราบ ซึ่งตามสัญญากำหนดจะส่งมอบในเดือนมิถุนายนนี้ เบื้องต้น 6.3 ล้านโดส ส่วนจะเป็นวันไหนนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และสถาบันวัคซีน อยู่ระหว่างพูดคุยกับบริษัท ส่วนในวันที่ 7 มิถุนายน ที่รัฐบาลประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติในการปูพรมฉีดวัคซีนทั่วประเทศนั้น นายสาธิตยังมั่นใจว่าสามารถดำเนินการได้ตามกำหนด เพราะทางแอสตราเซเนกาก็รับทราบกำหนดของทางรัฐบาลแล้ว และไม่ได้มีการยกเลิกกำหนดส่งมอบวัคซีนแต่อย่างใดต้องเข้าใจว่าในการเจรจากับบริษัทวัคซีนตอนนี้ ทางบริษัทไม่ค่อยให้คำตอบในการ confirm วันเวลาที่แน่นอน ด้านนายอนุทินกล่าวว่าสำหรับในวันที่ 7 มิถุนายนที่กำหนดในแผนฉีดวัคซีนให้ทุกกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม จะใช้วัคซีนที่มีทั้งหมดในประเทศไทย ไม่เฉพาะวัคซีนของแอสตราเซเนกาทุกคนจะได้รับวัคซีนที่ดีมีมาตรฐานที่เหมาะสม ไรเดอร์หนุ่มชื่นชมตำรวจขอบคุณอาสาพาส่งกลัวโดนปล้น 24 พฤษภาคม 64 สมาชิก Facebook ชื่อทิติสวัสดีโพสต์รูปภาพสองภาพเป็นภาพตนเองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายสวมหน้ากากอนามัยพร้อมกับรถจักรยานยนต์หลวงเขียนบรรยายเล่าเรื่องราวหลังตนเองต้องไปส่งอาหารให้ลูกค้าแต่กลัวโดนปล้นเพราะทางที่จะไปส่งอาหารนั้นเปลี่ยวจึงขอให้ตำรวจไปเป็นเพื่อน โดยระบุแคปชั่นว่า กลัวโดนปล้นเพราะไปส่งอาหารดึกแล้วลูกค้าให้ไปส่งใต้สะพานเพราะเขาตกปลาอยู่บนเรือเขาไม่ยอมให้ส่งบนสะพานเพราะแถวที่ไปส่งอาหารแกร็บโดนปล้นบ่อยเราเจอพี่ตำรวจกำลังขี่รถตรวจอยู่เลยเรียกเราเลยเล่าให้ตำรวจฟังว่าผมกลัวโดนปล้นทำไงดีพี่ตำรวจเลยอาสาขี่ตามพาไปส่งกว่า10 กิโลเมตรส่งเสร็จให้ค่าน้ำมันพี่เขาก็ไม่รับปลอไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดีไปถ้าโดนขึ้นมามันจะไม่คุ้ม ทั้งนี้ผู้โพสต์ระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายคือ10ตำรวจเอกชัยชนะสุวรรณเพชรและ10ตำรวจโทเดชาธรอยู่ถาวรวิทย์สน.ราชบูรณะ ตำรวจดีมีน้ำใจตำรวจดีๆก็มีไปที่เปลี่ยวๆดึกๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆแกร็บก็ระวังตัวกันด้วยนะครับเส้นเลียบด่วนจากประชาอุทิศออกไปเทียนทะเลด้วยความเป็นห่วงจากเพื่อนร่วมอาชีพครับ ข้อความโพสต์นี้ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวโซเชียลและถูกแชร์ออกไปเกือบพันครั้งสำนักข่าวต่างหยิบมาเล่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมทั้งยังมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นระบุว่าสน.ราชบูรณะดีมากๆค่ะเพราะวันนั้นโทรไปเพราะมีวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ตามตำรวจสน.ราชบูรณะก็ไปส่งถึงบ้านเลย สายตรวจสน.นี้นิสัยดีครับผมเจอหลายคนและคุยง่ายด้วยครับขอชื่นชม ขอให้ทั้งสองท่านเจริญในหน้าที่การงานยิ่งๆนะครับจะได้เป็นที่พึ่งของประชาชนตำรวจสองท่านนี้มีความเป็นตำรวจมากๆท่านทั้งสองน่าจะมองภาพพื้นที่ที่น้องเขาบอกเลยช่วยดูแลความปลอดภัยให้ขอแสดงความนับถือในความรับผิดชอบในหน้าที่อย่างดียิ่งตำรวจดีควรยกย่องขอให้ท่านทั้งสองจงรักษามาตรฐานความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มีศักดิ์ศรีในความเป็นตำรวจประชาชนคนทั่วไปต้องการตำรวจแบบทั้งสองท่านนะครับ ครม.ไฟเขียวเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันไม่ผิดกฎหมายรองรับความสะดวกประชาชน 25 พฤษภาคม 64 นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติร่างกฎกระทรวงว่าด้วยรถรับจ้างบรรทุกผู้โดยสารไม่เกิน 7 คนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์พส.โดยเป็นการอนุญาตให้รถยนต์ส่วนบุคคลมาจดทะเบียนเปลี่ยนประเภทเป็นรถยนต์รับจ้างโดยการรับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้เป็นทางเลือกสำหรับประชาชนและส่งเสริมให้ผู้ขับรถยนต์ดังกล่าวสามารถประกอบอาชีพได้ถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับรายละเอียดในการดำเนินการของรถยนต์ส่วนบุคคลมาจดทะเบียนเปลี่ยนประเภทเป็นรถยนต์รับจ้างนั้นจะใช้แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ส่วนบุคคลเดิมโดยให้นายทะเบียนเปลี่ยนประเภทการจดทะเบียนเป็นรถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในใบคู่มือจดทะเบียนรถ ขณะที่ตัวรถจะต้องมีอายุใช้งานได้ไม่เกิน 9 ปี แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. ขนาดเล็ก เครื่องยนต์ 50-90 กิโลวัตต์ เช่น March Vios City Mirage 2. ขนาดกลาง เครื่องยนต์ 90-120 กิโลวัตต์ เช่น Altis Civic และ 3. ขนาดใหญ่ เครื่องยนต์มากกว่า 120 กิโลวัตต์ เช่น Accord หรือ Fortuner โดยได้มีการกำหนดคุณสมบัติและเงื่อนไขการจดทะเบียนและผู้ขับรถ ต้องมีใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะ ต้องผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องใช้แอปพลิเคชันของผู้ให้บริการแอปพลิเคชันที่ผ่านการรับรองจากกรมการขนส่งทางบก สำหรับอัตราค่าโดยสาร รถขนาดเล็ก กลาง กำหนดไม่เกินอัตรารถแท็กซี่ในปัจจุบัน รถขนาดใหญ่ กำหนดไม่เกินอัตราของรถแท็กซี่ VIP ในปัจจุบัน มีค่าบริการเพิ่มเติมกรณีอื่นได้ แต่ต้องไม่เกิน 200 บาท โดยกรมการขนส่งทางบกจะออกประกาศหลักเกณฑ์ วิธีการ เงื่อนไข การรับรองผู้ให้บริการ และแอปพลิเคชัน ที่จะนำมาให้บริการ ตามฐานอำนาจที่กำหนดในร่างกฎกระทรวงฉบับนี้ โดยจะรับฟังความคิดเห็นผู้เกี่ยวข้อง และออกประกาศ โดยใช้เวลาประมาณ 1 เดือน หลังจากที่กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้ และประกาศในราชกิจจานุเบกษา สนธิยาร้องกองปราบตรวจสอบพิมรี่พาย หากชี้แจงได้ ยอมถอนให้ 25 พฤษภาคม 2564 นายสนธิยาสวัสดี ที่ปรึกษากรรมาธิการ การกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร เข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่ม ผู้บังคับการปราบปราม ที่กองบังคับการปราบปราม ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีนางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์หรือพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ที่ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กขอโทษดร.ทักษิณชินวัตรหรือโทนี่ อดีตนายกรัฐมนตรี โดยนายสนธิยาเห็นว่าเรื่องดังกล่าวมีประเด็นที่พิมรี่พายต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้ 4 ประเด็น คือ 1. นำของไปบริจาค 200,000 บาท แต่หน่วยงานไม่รับบริจาค จึงอยากถามว่าหน่วยงานที่ไม่รับคือรัฐหรือเอกชนและไม่รับเพราะเหตุใด 2. ถูกข่มขู่คุกคาม ถูกคุกคามประเด็นใด และอยากจะช่วยเหลือ ซึ่งพิมรี่พายสามารถมาแจ้งความ หรือให้ตนนำเรื่องเข้ากรรมาธิการได้ 3. การดำเนินธุรกิจของพิมรี่พายได้จ่ายภาษีให้กับทางราชการหรือไม่ ตนยังได้สอบถามไปถึง Facebook ประเทศไทยด้วยว่า ร้านค้าออนไลน์อื่นๆ จ่ายภาษีหรือไม่ เพราะต้องยอมรับว่าปัจจุบันมีการค้าขายออนไลน์จำนวนมาก และ 4. เงินที่บริจาคมาจากส่วนไหน จากกำไรหรือการประกอบธุรกิจ ทั้งนี้เพื่อเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย ความถูกต้อง ความเป็นธรรม และเป็นระเบียบการปฏิบัติต่อไปของธุรกิจออนไลน์ นายสนธิยากล่าวถึงกรณีเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2563 พิมรี่พายถูกตำรวจปคบ.เข้าไปตรวจสอบโกดัง มีประเด็นที่ตำรวจพบเครื่องสำอางไม่ได้คุณภาพ ซึ่งพิมรี่พายยังออกมายอมรับว่าเครื่องสำอางไม่ได้มาตรฐานจริง ต่อมา 9 มกราคม 2564 พิมรี่พายเอาเงิน 500,000 บาท ไปบริจาคกศน.อมก๋อย และบอกว่าเป็นกำไร ตนอยากทราบว่าเงินที่ไปบริจาคนำมาจากการขายสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ ทั้งนี้ตนเห็นด้วยกับพิมรี่พายที่ไปบริจาคเพื่อคืนกำไรให้สังคม ยืนยันว่าการร้องให้ตรวจสอบวันนี้ไม่ได้เป็นการรังแกผู้หญิง รวมทั้งไม่ได้กล่าวหาว่าพิมรี่พายกระทำผิด แต่หากกองปราบตรวจสอบพบว่ากระทำผิด ตนจะมาแจ้งความดำเนินคดีในความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์และกฎหมายอาญาอื่นๆ และหากภายใน 1-2 วัน พิมรี่พายสามารถชี้แจงได้ ตนจะมาถอนคำร้อง พร้อมฝากไปถึงคนที่บอกว่าตนมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ขอถามกลับไปว่าดีกว่าพายเรือให้โจรนั่งหรือไม่ ต้องพิสูจน์กัน ซึ่งการที่ออกมาตรวจสอบพิมรี่พายไม่เกี่ยวข้องกับการที่เขาไปขอโทษดร.ทักษิณชินวัตร เพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเด็กต้องขอโทษผู้ใหญ่ และไม่มีการเมืองอยู่เบื้องหลังใดๆทั้งสิ้น มิ้นฉีดไฟเซอร์ที่อเมริกา ชี้ไทยจัดการดีคงได้ฉีด ย้ำ ขอโทษ โควิดไม่มีข้อดี 25 พฤษภาคม 64 นางสาวมณฑลกสานติกุล หรือมิ้น เจ้าของเพจดัง I Roam Alone อาชีพนักเดินทาง เธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการท่องเที่ยว มีผู้ติดตามเพจ 4.9 ล้านคน หลังจากที่เธอได้โพสต์คลิปรีวิวการบินไปประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา จนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ของชาวโซเชียล โดยช่วงท้ายของคลิปวิดีโอดังกล่าว มิ้นบอกว่า ข้อดีข้อเดียวของโควิด คือการเห็นสิ่งที่มีคุณค่าของสิ่งที่เราไม่เคยมี และมองเห็นความพิเศษในความธรรมดา ซึ่งเธอได้ออกมาขอโทษในเวลาต่อมา ล่าสุดเธอได้โพสต์รูปภาพของเธอ พร้อมกับโชว์เอกสารการได้รับวัคซีนโควิด -19 โดยระบุข้อความว่า ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ มิ้นฉีดไฟเซอร์ค่ะ ที่อเมริกาฉีดฟรีสำหรับทุกคน ที่ฉีดเต็มไปหมด ง่ายมากแค่ 5 นาทีก็เสร็จ มีระบบการนัดที่ดีมาก แถมตอนนี้มีนโยบายกระตุ้นให้คนมาฉีดมากขึ้น ทั้งแจกบัตรเมโทร แจกเบียร์ ให้ขนม นั่งอูเบอร์มาฉีดฟรีก็มี คลิปรีวิวการฉีดมาวันนี้ตอน 1 ทุ่มนะคะ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้ มิ้นอยากจะบอกทุกคนว่า ขอโทษอีกครั้งนะคะ ที่สิ่งที่พูดออกมาในคลิป ได้ไปกระทบความรู้สึกของหลายคน ในสถานการณ์ที่มันแย่มากๆเลยในตอนนี้ ก็ยังย้ำว่าโควิดไม่มีข้อดี ต้องขอโทษด้วยนะคะ และที่ตั้งใจพูดกับตัวเองในคลิป คือการได้เดินทางอีกครั้ง มันพิเศษมากๆ มินต้องขอบคุณที่ตักเตือนเวลาผิดพลาด ในอนาคตก็คงจะมีอีกหลายครั้งที่ผิดพลาดอีก ก็ขอให้คอยตักเตือนกันต่อไป และจะพยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรื่องการมาอเมริกาครั้งนี้ เป้าหมายหลักคือการเดินทางจริงๆ เพราะมิ้นเดินทางเป็นชีวิตจิตใจ เดินทางจนเป็นงาน มันคือความสุขในชีวิตของมิ้น ส่วนการได้ฉีดวัคซีน ทุกคนอยากฉีดอยู่แล้ว โดยเฉพาะที่อเมริกาที่เราเลือกวัคซีนที่ตัวเองอยากได้ได้ ตอนมิ้นเลือก มิ้นก็หาข้อมูลมาเยอะ และตัดสินใจฉีดไฟเซอร์ เพราะมันโอเคที่สุดสำหรับตัวมิ้น ฉีดแล้วเดินทางได้ปลอดภัย ได้รับการรับรองจาก WHO ซึ่งในเวลานี้หลายประเทศก็เริ่มเปิดให้คนฉีดวัคซีนที่ WHO ยอมรับเข้าได้แล้ว ถ้าประเทศเราเองมีการจัดการที่ดี มีวัคซีนให้เลือก และเข้าถึงทุกคนอย่างมีประสิทธิภาพ มิ้นก็คงได้ฉีดตั้งแต่ก่อนเดินทาง และทุกคนก็คงได้กำลังเริ่มต้นกลับมาใช้ชีวิตได้แบบเดิม นอกจากนี้เธอยังได้โพสต์คลิปที่ถอดหน้ากากอนามัยหลังจากการฉีดวัคซีนระบุว่าคนที่นี่ถ้าฉีดแล้วอยู่ข้างนอกก็ไม่ใส่หน้ากากได้แต่ส่วนใหญ่ก็ยังเห็นใส่กันอยู่นะคะและระเบียบในร้านค้าดีมาก